วันนี้มาคาเฟ่ค่ะ Orange Tree Cafe ค่ะ เขาบอกว่ามีกรงนกใหญ่นะคะ สามารถเข้าไปได้ด้วย แล้วเขาจะเข้าไปทำไมกันล่ะคะ เขาไปให้นกจิกเหรอคะฉันไม่เข้าอะค่ะ
อืม
เราไปสั่งอาหารกันเลยดีกว่าค่ะ เมนูแรกนะคะ เป็นสตรอเบอรี่มัทฉะลาเต้ โอ้ ตรงปกสวยงามค่ะ รสชาติอร่อยนะคะ ไม่หวานมากค่ะ อีกเมนูหนึ่งอาหารนะคะ ที่เราสั่งก็คือสปาเกตตี้ขี้เมาค่ะ โอเคนะคะ ชอบในการจัดจานนะคะ เขาบอกว่าดอกไม้ที่นำมาเสิร์ฟนะคะ สามารถทานได้นะคะ ใครไหวทานเลยค่ะ อีกเมนูหนึ่งนะคะก็คือยำสลัดอะโวคาโดนะคะ นี่มีดอกไม้ด้วย สวยงามค่ะนะคะ สถานที่อาหารสถานที่ดี อาหารอร่อยนะคะ ก็เหมาะกับราคาค่ะ